สวัสดีเช้าๆครับเพื่อนๆ ทุกคนนะครับที่เข้ามา รับชมทางช่องเกษตรผสมผสานปฐมพรชาแนลนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา ติดตามฟักทองพันธุ์ข้าวตอกนะครับ เป็น ปลูกลงดิน ทั้งหมดทั้งก้า ในถาดด้วยนะครับก็สี่สิบห้าวันพอดีนะครับ สี่สิบห้าวันนี้ฟักทอง เขาก็จะมีดอกนะครับ นี่นะครับเดินมาดูเลยครับเขาก็จะมีดอกแล้วนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นดอกตัวเมียนะครับ ก็จะมีเกสร อย่างนี้นะครับตัวเมียนะครับ เกสรแล้วนะครับก็จะมี เป็นลูกนะครับตัวนี้บานไปแล้วนะครับ บานไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ สี่สิบห้าวันนะครับเขาก็มีดอก แต่ดอกตัวผู้ยังไม่เห็นนะครับ เห็นแต่มีดอกตัวเมียเขาบานแล้วนะครับ นี่ครับ ดอกตัวเมียเขาก็จะมีลูกอยู่นะครับ ก็โอเคนะครับดกนะครับ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ย ปุ๋ย เร่งดอกให้เขานะครับ ก็จะมีพวก ดอกตัวเมียขึ้นมาก่อนนะครับ นะครับเป็นดอกตัวเมียนะครับ เถาหนึ่งก็สองลูกนะครับที่เห็นอยู่นะครับ นะครับ ตัวนี้บานเรียบร้อยนะครับ บานแล้วนะครับไม่มีไม่ได้ผสมอะไรเขาเลยนะครับ อันนี้ลูกที่สองนะครับ เพราะดอกตัวเมียดอกตัวผู้ยังไม่มีครับ เราก็ให้มันเขาผสมตามธรรมชาติดีกว่าครับ ลองดูนะว่าเขาจะติดทุกลูกไหมนะครับ เราให้น้ำให้ฮอร์โมนเขาเต็มที่นะครับ ก็ลองเอาแบบธรรมชาติดูว่าเขาจะติดไหมนะครับ นะครับ ก็บานไปแล้วเมื่อวานนะครับ ก็รุ่นใหม่เขาก็จะมาบานอีกทีหนึ่งนะครับ รุ่นต่อไปเขาจะมาบาน ก็จะไล่ๆกันนี่นะครับ ก็ดกนะครับ ก็ให้ผลดีนะครับ แต่เราก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่า เขาจะติดทุกลูกไหม นะครับ นี่ครับบานแล้วนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆตามติดตามไปเรื่อยๆนะครับ การให้ฮอร์โมน การให้ น้ำ การให้ปุ๋ยนะครับ ก็สำคัญทั้งนั้นแหละครับ ปีนี้ผมก็จะผมใช้สูตร การให้ปุ๋ยเร่งดอกนะครับ ทางที่ผมทำคลิปลงไปนะครับ ก็ถือว่าให้ ออกดอก ตัวเมียเยอะกว่าตัวผู้นะครับ ตัวผู้ยังไม่เห็นสักดอกเลยครับ ตัวนี้ก็ บานไปแล้วนะครับ เห็นแต่ดอกตัวเมียนะครับ ดอกตัวผู้ยังไม่เห็นนะครับ นี่ครับเราก็จะเห็นดอก เขาบานนะครับ สี่สิบห้าวันนะครับ ฟักทองพันข้าวตอกสี่สิบห้าวันก็จะมีดอกแล้วนะครับ ในช่วงนี้ก็ ยังไม่ให้ปุ๋ยนะครับ จะให้น้ำเป็นปกตินะครับ เพราะช่วงนี้อากาศร้อนมากนะครับ ถ้าเราให้น้ำไม่ไม่พอ ก็จะทำให้ไม่ ลูกเขาร่วงได้นะหล่นได้นะไม่ติดได้นะครับ เพราะว่าเขาร้อนมากนะครับ วันนี้เราก็จะหงายให้นะครับ หงาย เทปน้ำพุ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ นี่นะครับ บริเวณนี้นะครับ บริเวณที่เขาเถาเขาเลื้อยออกมาเนี่ยครับ ก็จะ เขาก็จะเปียกนะครับ มันก็จะทำให้ดิน ในบริเวณนี้นะครับมันก็จะ ไม่แห้งมากจนเกินไปนะครับ เมื่อ กลางวันแดดร้อนจะจัดเขาก็จะไม่เหี่ยว นะครับ ถ้าเราไม่หงายขึ้นนะครับ เขาก็จะ แดนดินพวกไอ้รอบๆนี้เขาก็จะ แห้งนะครับ เถาที่เขาเลื้อยยาวๆไปก็ จะทำให้เหี่ยว นะครับ ในช่วงนี้ต้องให้น้ำ เป็นที่สำคัญเลยนะครับอากาศร้อนมากครับกลางวันร้อน จัดเลยนะครับ เดินมาดู แถวนี้นะครับ ยังไม่เห็นดอกตัวผู้เลยนะครับทั้งที่ผมพามาดูนี่นะ มีแต่ดอกตัวเมียทั้งนั้นเลย เถาหนึ่งก็ประมาณ สองลูกแล้วที่เห็นนะครับ ที่เห็นนะสองลูก แล้วก็ ต้นหนึ่งก็ เขาแตกแขนงออกเยอะนะครับ เยอะมากเลย เป็นสี่ห้าแขนงเลยที่ผมไม่ได้ตัดนะ ตัวนี้เขาก็ เขาก็จอดกันหมดแล้วครับ เขาก็จะจอดกัน ครับ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมา ติดตามนะครับฟักทองพันข้าวตอกสี่สิบห้าวัน เขาก็จะมีดอกออกมาแล้วนะครับ ก็ ดีใจนะครับที่เรา เห็นผลผลิตนะครับแต่ก็ยังอีกทีหนึ่งนะครับเราต้องดูว่าเขาจะติด ยังไงนะครับ เพราะเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะติดทุกลูกเหมือนกันนะ เราก็ดูไป นะครับอีกสักอาทิตย์ ก็จะรู้แหละครับว่าเขาจะติด ยังไงนะครับ อากาศเช้าๆนะครับ ครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามารับชมนะครับให้กำลังใจ ทางช่องเกษตรผสมผสานปฐมพรชาแนลนะครับ เพื่อนใหม่ที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม กดกระดิ่งดำไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ ติดตามคลิปต่อไปแล้วก็ คอมเมนต์ไว้นะครับเพื่อนเก่าก็เหมือนกันนะครับกด ไลค์กด ฝากคอมเมนต์ไว้นะครับผมก็จะได้ ไปให้กำลังใจ เพื่อนๆทุกช่องนะครับ คลิปนี้ก็ พามาดู ฟักทองสี่สิบห้าวันนะครับ เราก็จะมีดอกออก นะครับ ตามปกติของเขาแหละครับ คลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม